ลิซ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราทีมใส่หน้ากาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องใส่หน้ากากนะคะ วันนี้อาจารย์อะไรอะจ๊ะ
เอาแล้วแต่อาจารย์ครับไม่ต้องก็ได้ครับผมเป็นนิวพเดินพนิวไอไงครับเลยใส่หน้ากาก
แล้วแต่อาจารย์เลยค่ะ ใช่ พอดีมีคนติดอะค่ะอาจารย์ เราก็เลย
เขาก็เดินผ่านตรงนั้นด้วยครับอาจารย์เราเลย
แล้วเขาก็อยู่ในห้องแล้วเขาก็อยู่ในห้องนี้ค่ะอาจารย์
ติดประตู อาจารย์ใส่เลย
ใช่ค่ะ ใส่เถอะค่ะอาจารย์
ใส่ก่อน
ใส่เถอะค่ะ ตกลงนิวจ่าอะไรอุรุมฉีใช่ไหม
ผมไม่รู้ครับฉี่ฉี่
ถามครูแล้ว ถามคนในนี้แล้วก็มีอุรุมฉีก็ได้ฉีเพราะมันเป็นคิวไอ
ว่าไงครับ ฉี่เนาะก็นิวเคยได้ยินฉี่แต่เห็นมันสะกดภาษา อ๋อ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามัน
นิวไม่รู้ว่า
ฉีค่ะฉีใช่
ฉี่นะครับ อืม
เขาว่านะ ก็ไม่ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาว่า
เออ
เขาว่านะครับถ้าเกิดได้
แต่ทีมงานก็เขียนมาก็ใกล้เคียงอุรุมชี แต่ว่าเราอาจจะเพิ่ม accent เข้าไปก็ได้
ให้ความมีความเป็นอุยกูร์
นิว ให้มีความเป็นซินเจียงอุยกูร์นะคะ หรือจริงๆพูดเป็นสี่พยางค์ก็ได้นะ อะไร อูหลู อูอะไรวะสักอย่าง
ยังไงนะพี่ลิซ่าโอ้ย advance มาก
อูหลูมู่ฉี เออ
โอ้ my god ยังไม่เคยทำได้
ไม่ก็ search ไงแล้วมันมีมากมาย
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆอ่านอุรุมฉีตามที่ทีมงานบอกมาดีแล้ว
อ๋อ
เพราะเราก็ไม่ชัวร์หรอก อ่ะ อ่ะ นิวโปรยอะไรนะ นิวโปรยเรื่องอะไร
สวัสดีครับ
เฮ้ยอ๋อฉันไม่ได้ติดหู
ชาปินครับผม ผมเป็นไงครับ
มัวแต่อุรุมฉี อุรุมฉีนะกินเวลาการเตรียมข่าวพี่ประมาณสิบห้านาที <laughs> สนุกมาก ได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้ว เดี๋ยวขอขอหนีบปกเสื้อแป๊บหนึ่ง กี่นาทีนะ สี่ โอเค นับถอยหลังเหมือนจะปล่อยจรวดเลยเพื่อนๆทุกวัน สนุกจะตาย พึบพึบอ่ะ มองกล้องก่อน
นิวคงพูดเรื่องสถานการณ์แล้วก็ไปไปไปเตือนเรื่องโควิดเลยครับ
นิวพูดอะไร ได้ แล้วพี่ก็
อาจจะเตือนประมาณว่าแบบว่าเออเที่ยวก็ต้องเที่ยวต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่ะ งั้นพี่ไม่แตะเรื่องอากาศ เพราะว่าเดี๋ยวนิวจะเข้าข่าวหนึ่งเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ เราพูดถึงสายพันธุ์หน่อยก็ได้นะ
ครับ
อาจจะคุยกัน นิวนิวจะจบที่ยังไงนะ
นั่นแหละสิ่งที่ยังหาหาข้อมูลอยู่เลย
เอ่อเพราะมันจะมีแบบว่าตัว บี คิว จุดหนึ่ง จุด เอ็กซ์
อืม
และ เอ็กซ์ บี บี อีก
นิวเอาแค่ง่ายๆเลยพี่ลิซ่านิวไม่พูดถึงสายพันธุ์ก็ได้ครับ
แต่ในบ้านเราอ่ะ เอาเหรอ
นิวพูดแค่มีแนวโน้มสูงขึ้นมาจากการกลายพันธุ์ที่ทำให้มันแพร่เร็วขึ้น
เอามองกล้องก่อนมองกล้องก่อนเอามองกล้องก่อน อะไรนะทำให้ร่าเริงขึ้น
ไม่ให้มันแพร่เร็วขึ้น
ติดโควิดทำให้ร่าเริงขึ้น
นั่นน่าจะให้โควิดน่าจะปลุกกลายพันธุ์
ไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ได้สร้างตรงนี้ดูกัน
นี่เขาบอกว่า บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า มากขึ้นอีกร้อยละห้าสิบแปด
อ่ะเอาขึ้นอีก
ซึ่ง
เอาไหม
มันเป็นสายพันธุ์ที่ก็แพร่เร็ว เอาขึ้นอีกเหรอคะ เดี๋ยวนะ งัดเหรอแต่สุดแล้วอะเต็ง หรือพี่ต้องบอกก็ไม่มีแล้วนะ
หรือจะเอาบอกเอาบอกจากนิวแบบนั้น
พี่เตี้ยใช่ไหมอ่ะ
เอา
เฮ้ยนี่ค่ะ คุณได้สิทธิ์นั้นนะคะ ฮึบ
ได้ไหม
ได้ยัง เนี่ยพอสูงแล้วเข่าพี่ก็ติดโต๊ะ
ได้เครดิต
เดี๋ยวพี่จะเอาสว่านมาเจาะโต๊ะแล้วนะ เป็นรูสำหรับเข่า ดีไหม นั่น
นิดเดียวนิดเดียวสองมิลพอ
ได้ยัง
ติดเข่าไหม
ก็นิดนึงอะค่ะ
แล้วแต่เข่าออกเลย
จะฟ้องแม่
เอาเข่าออกงั้นอ่ะ
เออต้องเรียน
เอาเข่าออกค่ะ ข่าวห้า ข่าวห้าจีน อุรุมฉี ให้ช่วยไหม
เอาส่วนสถานการณ์ล่าสุดอีกนะครับ
ส่วนสถานการณ์แล้วกันเนาะ แล้วก็ด้านเจ้าลี่จิลี่เจียนไปด้วยเลยเนาะจนถึงอีกหน้าหนึ่งบรรทัดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
โอเค เฮ้ยแล้วปล่อยเรื่องอะไร
จริงๆพี่ลิซ่าต้องเอาไปหมดเลย
เอาไป อ๋อใช่จะต้องเบรก โอเค โอเค มีอุรุมฉีอะไรไหมเนี่ยหน้าหลังเนี่ยไม่มีนะ โอเค หลอนหลอนหลอนเอาไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย ติดตามลินิวด้วยนะคะ ช่องสิบหกบาย
บ๊ายบาย